สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางไปติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้าบลค่ะน้าบลนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นค่ะแม่เพิ่นล่ะก็อ้ายที่ผู้มาเขียนเลขให้ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้มาค่ะท่านผู้ชมมาชวนน้าบลไปหาปลาค่ะ ไปใส่เบ็ดก็เอาเงินให้น้าบลค่ะ พ่อก็เอาให้อ้ายก็เอาให้ค่ะ เท่าที่น้าบลฝันค่ะถ้าฝันเห็นพ่อกับอ้ายนี่ ตัวเลขชัดเจนแน่นอนค่ะ ตัวเลขสิเป็นตัวใดก็ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะก็สวัสดีค่ะน้าบลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าบลค่
สวัสดีค่ะน้าบ
ตัวที่
ะ
ลค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางความฝันของน้าบลเนาะค่ะ ได้ยินมาว่าน้าบลนี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้น้าบลเพิ่นสิได้แนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้น้าบลนี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะน้าบลฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าถ้าพ่อกับอ้ายกับตัวแม่มาพายของมาอย่างดีเลยถ้าพ่อน่ะไปกูสิพาไปใส่เบ็ดเด้อ
ค่ะ
ไปใส่เบ็ดใส่ใส่แล้วมันน้ำมันคือแห้งเบิดแล้วปลาก็บ่มีเลยหาใส่เอียนใส่อันนี้ไปแล้วเพิ่นว่ามีเงินบ่ล่ะเพิ่นว่าบ่แล้วกูมีอยู่ห้าสิบสามบาทเพิ่นว่าถ้าพ่อน่ะ
เพิ่นมีเงินอยู่ห้าสิบสามบาท
อืมผมติงว่าโอ้พอดีละข่อยข่อยมีอยู่เจ็ดบาทเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
พอดีเป็นเป็นหกสิบเพิ่นว่า
อืม
บ่ติงว่า
ค่ะ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเดะเนาะ
เออเสียเบิดแล้วก็เลยพากันไปใส่เบ็ดใส่ก็มันมันใส่เบ็ดตั้งแต่พ่อว่าว่าแต่พ่อได้กินอยู่ตัวถ้าหาดูหาเพิ่นว่าโอ้ยก็ดูอยู่ซั่นแหล้วเพิ่นนั่นเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็อันนี้ว่ะ
ค่ะ
บอกกับเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปใส่เบ็ดก็ได้โอ้ยได้ได้ทั้งเอียนได้ทั้งปลาบัดนี้สิขึ้นมาเพิ่นว่าเงินหกสิบบาทนี่เก็บไว้ดีๆเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ เพิ่นมากันจักคนค่ะน้าบล
มาสามแต่ว่าถ้าแม่นบ่ไปนำ
แต่ว่าเพิ่นก็เสียชีวิตเบิดแล้วเนาะ
เสียเบิดแล้วแต่ว่าน้องสาวบ่เห็นงวดนี้
เที่ยวนี้บ่เห็นน้องสาว
อืม เห็นแต่บักติ่ง
ค่ะ
เพิ่นสิตกติ่งเพิ่นก็จกตั้งเจ็ดบาทแล้วมาให้พอดีแล้วเป็นหกสิบเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้หลังจากที่ไปใส่เบ็ดได้ปลาได้เอียนมานี่ พ่อก็เลยบอกว่าให้เก็บเงินหกสิบบาทนี้ไว้ดีดี
เออเก็บไว้ดีๆเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นเอาให้น้าบลแม่นบ่คะ
เออเอาให้เอาใส่ถุงผ้ามาอย่างดีพุ่นน่ะ
อ๋อ
เมียนเอาอย่างดี
ค่ะ
บัดนี้บัดสิมาฮอดที่นั่นน่ะจังได๋จะบ่เห็นคนบ่คนคือจังย่างนำก้นกันมาอยู่
อ๋อ
ลงมามาทางนี้ล่ะบัดบัดมาแล้วบ่เห็นคนบ่คน
ค่ะ อันหันหลังกลับนั่นบ่เห็นบ่น้าบล
เออบ่เห็นบัดสิมาฮอดเรือนน่ะเด้คือจังมันสิแกล้งนี่ล่ะ
อืม
มาบ่บ่เห็นผู้คนบ่คนห่วย กูฝันตั่วนี่ว่า
อืม
รู้เมื่อขึ้นกูฝันตั่วนี่ว่า
แปลว่าเพิ่น อั่น โยกย้ายไปบ้านเพิ่นเนาะ
อืม เพิ่นเพิ่นก็ไปบ้านเพิ่นคือจั่งมันสิแจ้งนะในความฝัน
ค่ะ
เพิ่นก็สิเมือบ้านเพิ่นจั่งซี้ล่ะเนาะน้าบลเนาะ
อืมคือจั่งสิตะเว็นขึ้นนะ
อืม
แต่ว่าก่อนสิเมือสิหยังก็บ่ได้บอกได้กล่าวหยัง
บ่เพิ่นก็ว่าแต่ว่าเงินหกสิบบาทเก็บไว้ดีดีเด้อเพิ่นว่า
อืมค่ะ
เว้าเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ถ้าตามที่น้าบลฝัน ถ้าแม่นเห็นตัวเลขที่ชัดเจนนี่ว่าแม่นบ่พลาดเนาะน้าบลเนาะ
อืม
ถ้าฝันเกี่ยวกับพ่อกับอ้าย
อืม
หรือว่าแม่นี่ ถ้าแม่นให้น้าบลตีตัวเลขนี่ งวดนี้น้าบลมักตัวใดคะ
ห้าสามหกศูนย์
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 อืม มีเท่านี้ล่ะ
พ่ออายุจักปีน้าบล
ว่ามันมันไล่ไปแล้วเลาได้แปดสิบกว่าพู้นเดะแปดสิบ แปดสิบห้า แปดสิบหกพู้น
อ๋อ ไล่เบิ่งแล้วแปดสิบห้า
อืม
ย่างเข้าแปดสิบหกบ่ตอนนั้น
แปดอือ อืม แปดสิบห้า แปดสิบหก
ตอนเพิ่นเสียชีวิตแม่นบ่คะน้าบล
อืม ว่าแปดสิบ แปดสิบห้านี่ล่ะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าย่างแปดสิบหกเนาะแต่ว่าตัวเลขของน้าบลนี่มักห้าสามกับหกศูนย์
อืม ห้าสามกับหกศูนย์ พอเลาย้ำว่าหกศูนย์ อั่น เงินหกสิบบาทเก็บไว้ดีดีเด้อเลาว่า
บัดนี้ปลากับปะกับเอี่ยนนี่ได้เอามานำบ่
พายมาฮอดเรือนจนฮอดเรือนพู้นติล่ะ
คือเงินก็อยู่นำน้าบล
เออ เงินปลา
ปลาอ่า เอี่ยนก็อยู่นำน้าบล
อืม อยู่พี้เบิด
อืมค่ะ
บานนี้นบนนี่พายย่างออกก่อน
เก็บ เออ ยาวก่อนบัดงอกไปบัดบ่เห็นฮอดบ่เห็นไผย่างนำก้น
ฮอดเฮือนบ่
อืม
จังงวกกลับหลัง
เออ สิใกล้สิฮอดเรือนก็จั่งฮอดวางใดวางหนึ่ง งอกกลับไปบ่เห็นซ้ำ
อืม
เฒ่ายายอยู่เรือนก็บ่เห็นเพิ่นว่ากูสินึ่งข้าวท่าดอกเพิ่นว่า
อ๋อ
บ่เห็น
แปลว่าเพิ่นกลับบ้านเพิ่นเนาะ
เออ เพิ่นก็สิกลับบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
เรือนเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เพิ่นก็เป็นผีเนาะ
ก็เลยสะเดิดขึ้น ฮ้วย กูฝันตั่วนี่ว่า
ค่ะ
แม่เดะน้าบล อายุจักปี
แม่นี่ว่ามันมันหก หกสิบห้า โอ้ หกสิบเจ็ด
แม่หกสิบเจ็ด
อืมประมาณหกสิบเจ็ดบ่แม่นหกสิบเจ็ดก็หกสิบหกนี่
หกหกหกเจ็ดเนาะน้าบลเนาะอายุแม่ตอนเพิ่นก่อนเพิ่นสิเสียเนาะ
อืม อืม ตอนเพิ่นสิเสีย
ค่ะ แต่ว่าเท่าที่น้าบลฝันนี่ ถ้าว่าแม่นฝันเห็นพ่อนี่ว่าแม่นบ่พลาดล่ะเนาะน้าบลเนาะ
ว่ามันบ่พลาดแล้วเดะ
มายามใดก็ให้เป็นโตเป็นตนบ่ได้ให้ตีให้แปลยากเนาะ
อืม บ่ บ่ได้ อั่น ทายปัญหายากเลย
ค่ะ แต่ว่าเจ็ดน้าบลที่เขาจกมาให้เพิ่มนั่น สิเอาใส่ไส
ก็มันนั่นพอดี อั่น เพิ่นก็ว่าพอดีเป็นหกสิบบาทนะ ก็เลยเป็น เป็นเลขสองตัว
ค่ะ
อ๋อน้าบลก็เลยเจ็ดตัวนี้บ่เอา
อืม อืม เจ็ดตัว เจ็ดตัวนี้บ่ เจ็ดบาทนี่บ่
เอาแต่ห้าสิบสามกับหกศูนย์
อืม
เพราะว่าเพิ่นจกมาใส่เจ็ดให้มันเป็นหกสิบ
เออเพิ่นตกอืม เพิ่นตกมาใส่ อั่น เจ็ดบาทมันพอดีเพิ่นว่า
ให้พอดีหกสิบ
เออ พอดีหกสิบเพิ่นว่า
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะน้าบลเนาะเพราะว่าพ่อก็ได้ย้ำอีกหลังจากที่พาไปหาปูหาปลาแล้ว
อืม
ว่าให้เก็บไว้ดีดี
เออ เงินหกสิบบาทเก็บไว้ดีๆเพิ่น
ค่ะ
ก็คำเบิ่งคือจั่งคำเบิ่งอยู่ในกระเป๋าเงินหกสิบบาทยังยังเห็นอยู่เลยเป็นเงินเหรียญเดะ
ก็
อ๋อก็ยังเห็น
ในในในความฝันก็ได้
เออเออ ในความฝัน
ก็จกคำเบิ่ง
อืม
คำเบิ่งอยู่ใน
ก็ยัง
ยังเป็นยังอยู่ในอั่นในกระเป๋าผ้าคือบ่ไปไสเลย
เป็นเงินเหรียญ
อืม
เออ เป็นเงินเหรียญเบิดเหรียญสิบเบิด
อ๋อเป็นเหรียญ
โอ้ เหรียญ
อืม
สิบเบิด
สิบทั้งหกเหรียญเลย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดบาทมันไปรวมกันจั่งใดน้าบลจั่งสิได้เป็นเหรียญสิบเบิดซุเหรียญ
อันมันอันบ่มันอันมันมันสิเศษอยู่ แต่ว่ามันมันหั้นเป็นเหรียญสิบเบิดนะ
อ๋อ หมายถึงว่ามีเหรียญสิบห้าเหรียญจั่งซี้
อืม
สามบาทกับเจ็ดบาท
เออ กับเจ็ดบาท บาทมันมันสิเป็นเงินเหรียญเบิดทั้งเบิดเลยนะ
ค่ะ
อืม
คำมันก็ยังเห็น
ก็ยังสัมผัสได้ว่ามีเหรียญในถุง
อัน อืม อืมยังยังยังอยู่
ค่ะ
เออบ่เสียดอกว่า
อืม
ได้เว้าอยู่แปลกแต่ว่าบัดบัดย่างมานำกันคุยคือจั่งคุยกันมามันบอกกลับหลังบ่เห็นไผบ่คน
ก็สิ อีกผู้หนึ่งนี่เป็นอ้ายหรือแม่นจั่งใดน้าบล
อ้าย
เป็นอ้าย
อืม
อ้ายผู้ที่เคยมาฝากซื้อเลขบ่
เออ นั่นล่ะผู้นั้นล่ะ
อ๋อ
อ๋อ ค่ะเพิ่นกำลังฝันเห็นอีกเนาะ
อืมกำลังฝันเห็นอีก
เพิ่นอายุจักปีน้าบลตอนเพิ่นเสีย
อืม
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เนาะค่ะ
ห้าสิบสี่ปี
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่เพิ่นมาบอกให้ไปซื้อเลขให้นี่ก็บ่มาอีกเลย แต่ว่าตอนนั้นเลขเพิ่นก็เข้าเนาะน้าบลเนาะ
อืม
ค่ะ งวดนี้กลับมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มาเทิงพ่อเทิงแม่เทิงอ้ายผู้เคยมาเขียนเลขให้
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
แม่แม่นั่นบ่เห็นดอกคุณอันว่าสินึ่งข้าวท่ามาเรือนบ่เห็น
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
เรื่องราวความฝันของน้าบลมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่
ก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะน้าบลเนาะ
อืมลอง
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขของน้าบลค่ะน้าบลเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาห้าสามหกศูนย์อายุพ่อเพิ่นแปดสิบห้าย่างแปดสิบหกอายุแม่หกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดอายุอ้ายเพิ่นห้าสิบสี่ปีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน้าบลเพิ่นฝันเห็นพ่อแม่แล้วก็อ้ายเพิ่นค่ะอ้ายผู้เพิ่นเคยเขียนเลขให้ล่ะค่ะท่านผู้ชมมารอบนี้มาชวนน้าบลไปใส่เบ็ดน้าบลเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็สิเอาเงินให้อ้ายเพิ่นก็จกใส่ให้ตืมค่ะ ให้มันพอหกสิบค่ะ ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะเอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกับแนวทางตัวเลขของน้าบลกันทุกคนค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆ ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ